ฝันว่าเห็นแอปเปิลคำทำนายฝันแม่นๆตามศาสตร์โบราณ วิเคราะห์คำทำนายฝันในรูปแบบต่างๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิป ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และช่วยบอกต่อกันไปด้วยนะคะ มีเลขเด็ดอะไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ฝันว่าเห็นแอปเปิลความหมายของความฝัน สื่อถึงโอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จ ที่จะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคตเร็วๆนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเข้ามา ในเรื่องของการงานการเงินความรัก รวมไปถึงสุขภาพ ทุกอย่างดูจะราบรื่นไปหมด หากคิดหวังอยากจะทำอะไร ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีโอกาสดีกำลังคืบคลานเข้ามา ลุยได้เต็มที่ มีสิทธิ์กอบโกยผลกำไรงามๆ ฝันว่าเห็นแอปเปิลตก ความหมายของความฝัน สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะพลาดโอกาสบางอย่างในชีวิต สิ่งที่กำลังทำไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง ในด้านการทำงานอาจขัดเข้ามาเตือนระวังการตัดสินใจผิดพลาด การเจรจาการสื่อสารอาจมีปัญหาทำให้งานใหญ่ ๆ หลุดมือไปได้ นอกจากนี้ด้านการเงินจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เงินไม่พอใช้จะมีรายจ่ายหนักเข้ามา เช่นนั้นจะต้องระวังและพยายาม แบ่งเงินเก็บออมไว้ให้พอใช้สำรองจ่ายล่วงหน้า ฝันว่าเห็นแอปเปิลเน่าเสีย ความหมายของความฝัน สื่อถึงวิกฤตในชีวิต ความฝันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าจะเจอวิกฤต อาจหนักจนไม่สามารถหาทางแก้ไขได้ เช่นเรื่องงานอาจผิดนัดทำเรื่องผิดพลาดครั้งใหญ่ คุณจำเป็นต้องปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ นอกจากนี้ในด้านความรักจะมีเรื่องบั่นทอนใจ มีเกณฑ์เลิกรากับคนรัก หรือคนโสดจะอกหักซ้ำซ้อน เจอกับคนไม่จริงจังมีเกณฑ์เข้ามาปลิ้นปลอกหลอกลวง ฝันว่าเห็นแอปเปิลเยอะมาก ความหมายของความฝัน สื่อถึงความโชคดีและความสำเร็จ คุณจะสัมผัสได้ถึงโอกาสมากมายที่กำลังเดินทางเข้ามาถึงตัวคุณ เรื่องงานจะราบรื่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เรื่องเงินจะร่ำรวยมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ไม่ขัดสน ส่วนเรื่องความรักก็จะดีมากเช่นกัน คุณกับคนรักจะมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างยิ่ง สร้างอนาคตไปด้วยกัน มุ่งหน้าสู่ความมั่นคงภายในครอบครัว และแล้วก็มาถึงเลขนำโชค ของคนที่ฝันว่าเห็นแอปเปิลเลขเด่นของคุณได้แก่ 2 8 9 ส่วนเลขเด่น 2 ตัวได้แก่ 12 28 29 และเลขเด่น 3 ตัวได้แก่ 228 289 และ 982 ก็จบไปแล้วกับคำทำนายฝันของคุณ เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ